วันนี้ทีมงานโฟทีเดินทางมาถึงจังหวัดร,ราชบุรีอำเภอจอมบึงนะครับความประจัก์ครั้งแรกของการใช้ผิดพันตัวโฟทีของเรานะครับว่าใช้กับพืชอะไรแล้วประทับใจอะไรบ้างสวัสดีครับส,สวัสดีค่ะเชื่อทุบันแกสอนจ้าพี่วันครับพี่วันทําอาชีพปลูกผักมาตลอดเลยใช่ไหมปลูกผักมาตินป,ปีละปลูกปลูกกี่อยา่างหอมกระลำ พริกโกกะลัมิดโยกลุยลุยฟังตุ้งดอกฟังตุ้งดอกของชอบแล้วก็ยังเอ่ญมีอะไรไหมหอมแดงหอมเนาะอ่ะแค่นี้แหละก็จะปลูกผักหมุนเวียนกันไปในแต่ละปีแต่ละช่วงอากาศแต่ละช่วงเริ่มเริ่มมาจากโปรตีมไ้มหน้าหนาวเนี่ยตอนนั้นเอามาใช้กับอะไรครับใช้มาใช้กับพริกยวกปลูกปลูกขรัดกระถิบเลยกระทิบทีทนทีทนหนึ่ง สี่ไร่ของพี่เนี่ยปกติเมื่อก่อนเนี้ยที่ใช้ปุ๋ยเยอะมากกระไรอะลูกลูกปว่าลูกเฉลี่ยดได้ละลูกหนึ่งทั้งฤด,ดูกาลนลยเนาะแต่พอใช้ฟทีไปแล้วใช้ปุ๋ยเพิ่มขึ้นไหมครับลดลงหน่อยเหลือต้องลูกน้ำโรคโรคเชื้อลงเชื้อราเนี่ยโรคไม่ค่อยเป็นที่ใช้ชุดนี้โรคไม่ค่อยเป็นปกติจะเก็บทิ้งเต็มโคนต้นพริกแหละแต่งวดนี้มีแต่น้อยพอมาใช้ตัวฟทีก็คือมันลด ลดลดโรคต่างๆลงได้เยอะ<ช>เลยเกินขึ้นแ้ท่านม,มองนี่สายตาเกินขึ้นไหมก็ไม่รู้อ่ะมันไม่ไม่เป็นนะ <c oughs> ม,มันไม่เป็นไม่รู้ก็มันไม่เป็นถือว่าเป็นผล<ช>ผลไรได้ของผู้ใช้ 4G นะครับโรคไม่ค่อยเข้าอาการผลเสียก็น้อยลงอยู่ข้างทางเนี่ยคนผ่านมาต้องแวะมาดู <c oughs> อด่ะมันไม่เป็นโรคกันเนาะใช่มาดูพริกที่เก็บเนี่ยทำไมเก็บนานแท้สิ่งที่พี่ประทับใจตอนแรกก็เห็นเล่าอ้าว่าเวลาเก็บมาแต่ละรอบเนี่ยมันเก็บมาประมาณรอบละเจ็ดร้อยโลรอบหนึ่งอ่ะเก็บได้ เกือบสตันฟ้าอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึงเก็บ4วันสมัยก่อนเนี้ยมันต้องมาคัดไส์ใหญ่กับไส์เล็กต้องคัดเจ็ดรโลนี่ก็ออก200ร้โลรมาณ็ดร้อยโลก็จะมีคัดออกที่แบบเบอร์รองเบอร์รองเบอร์รองประมาณสักสองร้โลแต่หลังจากใช้โฟทีก็เก็บมา700ดรอโลอีกแต่คัดเบอร์รองออกไป50าสโลเหลือแค่ห้าสโลเองนันแสดงว่าเบอร์ที่ สวยเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นห5ร้อยห้าสิบโล,โลมันต้องคัดเลยแหละเ oh. ทกองแล้วกอกเลยอ๋อก็พอเจอมานานเจอทีก็เก็บคัดออกไปพี่วันใช้โฟทีไปกี่ซองอะสามซอง <Wow. S 2> สองเดือนที่เก็บพริกเนี่ยที่ฉีดกี่วันครั้งครับพรทิตทะหนก่อนที่ใช้โฟทีเนี่ยพริกหยวกของพี่ทั้งหมดเนี่ยเห็นบอกว่าสี่ไร่เก็บเก็บเลยนะรวมเลยตัวเลขรวมเลย สไร่สองเดือนเก็บได้ประมาณสิบตันตอนที่ก่อนที่ยังไม่ได้ใช้แต่หลังจากใช้โฟทีอันนี้สรุปเลยนะรวมตัวเลขทั้งหมดทั้งหมดไ,มได้กี่ตันใช้โฟทีแล้วเพิ่มอีกแปดตันเป็นสิบแปดตัน <Wow. S 1> จาก10บตันเป็นสิบตันนะครับช่จวกอะ <S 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 โลเท่าไหร่พี่ส0มสบบาทสาสบฟาสามสิบห้า เอาสามหมื่นคูณไปแล้วกันนะครับว่าเป็นเงินเท่าไหรคุ้มค่าไหมพี่คุ้ม <c oughs> คุ้มมากแค่ไหน <c oughs> พี่ลองเล่าให้ผู้ชมฟังสรุปเลยครับว่าทําไมถึงใช้โฟทีใช้แล้วประทับใจอย่างไรครับมันเก็บผลได้เยอะผลผลิตได้เยอะมาก<ล>ประทับใจโฟทีประทับใจมากโรคก,ก็ไม่ค่อยมีโรคก,ก็ไม่ค่อยพิคมันจะเป็นโรคใบเรืองใช่ป่าวนี่ไม่เป็นเป็นทาง้างต้นสี่ไร่ใช่สี่ไร่เนี่ยปกติจะฟันทิ้ง ฟันทิ้งเรื่อยอไปเรื่องๆนี่นี่ก็ปล่อยไว้งั้น,นไม่เป็นไม่ลามโอเคต้องขอบคุณพี่วันมากครับ <c oughs> วันนี้ครับที่เปิดโอกาสให้เรามาเยี่ยมชมสวนนะครับแล้วก็เราพู้ชมน,นีน <c oughs> ้นครับสวัสดีครับ